สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็อากาศดี เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วลันเตาที่บ้านย่าจ้า เก็บถั่วลันเตาแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเก็บมันฝรั่งนำจ้าเพื่อนๆเบิ่งเนี่ย สีแดงๆหน่วยตรงๆนี่ เก็บได้เลยจ้า รู้สึกว่า เนี่ย เบิ่งนะ สงสัยนกจะมาจิกกินเมล็ดของถั่วลันเตาจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนที่สิมุ่นอุ้ยปุ้ยไปกว่านี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บก่อนจ้า จอดรถมื้อเช้านี่ บินฟึบเลยได้เห็นรถเราจอดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุจะพาเก็บเลยจ้ะเพื่อนๆ หน่วยใดที่เพิ่นเริ่มเหลืองๆแห้งๆแล้วก็จะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์นำจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเก็บเลยถั่วลันเตาที่บ้านย่าจ้า เนี่ยหน่วยตรงๆนี่เนาะ เราจะกินเป็นเมล็ดเมล็ดเพิ่นจ้ะ กรีนพีชเนาะจ้ะเนาะ จ้ะนี่จะเป็นเพื่อนหน่วยตรงๆเพิ่นเนาะ เนี่ย เป็นหน่วยที่เพิ่นกำลังสมบูรณ์เต็มที่จ้ะ หน่วยขนาดนี้เราก็จะเก็บเก็บเอาไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไปแกะเอาเมล็ดเพิ่นแล้วก็เอาเปลือก เปลือกในเพิ่นนี่จ้ะ เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้อีกเลาะต่อหนึ่งจ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ดอกผักชีจ้า ผักชีเริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เกิดเองเด้อต้นนี้จ้ะ เพื่อนเบิ่งต้นกะหล่ำซุนะ เบิ่งน้ำใบซอยหมดจ้ะเพื่อนๆ ฝนตกบ่อยจ้ะ แมลงเริ่มสุกเริ่มมาแล้วจ้ะ ก็จะเป็นต้นข้าวโพดพันธุ์ของญี่ปุ่นที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็ย่างมาทางพี้ก็จะเป็นต้นของแก่นตะวันจ้ะเพื่อนๆ ต้นแก่นตะวันนี่ย่าเพิ่นปลูกไว้จ้ะ แล้วหัวของเพิ่นเหง้าของเพิ่นที่อยู่ใต้ดินน่ะจ้ะเพื่อนๆ ถึงเวลาเพิ่นก็จะงอกขึ้นมาเองจ้ะต้นเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นก็จะเนี่ยคล้ายๆต้นดอกทานตะวันจ้ะ ดอกเพิ่นเดี๋ยวช่วงอากาศร้อนๆจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นดอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ออกเต็มอยู่ ถึงเวลาเพิ่นละ แล้วนี่ฟากมานี่ก็จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวชูพรีมที่เราปลูกไว้จ้ะ ก็จะมีบางต้นที่เพิ่นเริ่มชินที่แล้วก็ผลิตใบใหม่ก็มีจ้ะ บางต้นก็เหี่ยวแห้งตายไปก็มีจ้ะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้อย่าสิว่าแต่ต้นไม้เถาะ คนก็ปรับตัวบ่ทันจ้ะ เดี๋ยวก็ฝนตก อาทิตย์หนึ่งก็ฝนตกประมาณสองมื้อสามมื้อก็มีจ้ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งสตรอเบอรี่ที่ปลูกไว้ในกระถางนี่จ้ะ ปลูกไว้ในกระถางแต่ว่าวางเทิงดินเด้อจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยเบิ่งนะ หน่วยกำลังจะสุกละ สิได้ชิมบ่น้อ นี่จ้ะ หน่วยแดงๆก็มี จะเป็นการที่ว่าเอาเอาไหลเพิ่นมาปลูกไว้ในกระถางเมื่อปีที่แล้วนะจ้ะ เนี่ยไหลเพิ่นเดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ไหลเพิ่นเนี่ยจ้ะแบบนี้เลย เนี่ยเอาไหลเพิ่นนี่จะเอาไปปลูก นี่จ้ะบ่ต้องเพาะเมล็ดก็ได้จ้ะเนี่ยเพื่อนๆเอา ไหลเพิ่นนี่ไปปลูกจะสะดวกกว่าเนาะเนี่ยที่สุปลูกก็สุก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ ช่วงนี้เพิ่นจะผลิต ผลิตไหลออกมาหลายต้นน้อยๆเพิ่นนี่จ้ะ แล้วเราก็เอานี่จ้ะเอาไหลเพิ่นเนี่ยเอาไปปลูกต่อจ้ะเพิ่นจะมีรากอยู่ตรงนั้นเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยเราก็เอาไปปลูกต่อได้เลย สะดวกนำจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ต้อง อันนี้ระวังแมลงเนาะเอาวาง ไว้เทิงเงิน เอาวางไว้ในสวนนี่จ้ะ เดี๋ยวสุจะจับไหลเพิ่นให้เพิ่น ไอ้นี่ไหลมาทางดินจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะ หญ้าก็ขึ้นเร็วๆช่วงนี้ นี่จ้ะก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะต้นข้าวโพดข้าวเหนียวชูพรีมเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เราฝากกันมาทางพี่ข้างๆกันก็จะเป็นต้นของหน่อไม้ฝรั่งจ้ะนี่จ้ะ เพิ่นเริ่มจะไอ้นี่ เป็นดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ต้นหน่อไม้ฝรั่งก็เริ่มเป็นดอกแล้ว แล้วก็ อันนี้จะเป็นต้นของเบิ่งนะ สงสัย นกเพิ่นจะมานี่ นี่จ้ะเบิ่งนะใบหักหมดจ้ะเพื่อนๆเริ่มเป็นดอกแล้วจ้า เฟนเนลหรือผักชีลาวฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่แกงอ่อมแซ่บๆจ้ะเนี่ยเริ่มเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวสุจะได้เมล็ดพันธุ์บ่นี่ถ้านกยังมากวนอยู่เนี่ย ปล่อยไปจั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆนกหลายเพราะว่าอยู่ใกล้เขาน้อยๆนี่ละไอ้หลังหมู่บ้านนี่จ้ะ ใบหักหมด แล้วก็เนี่ย แตงที่เราปลูกไว้มื้อนั้นนะจ้ะ เหลือสองต้นจ้ะเพื่อนๆเหลือสองต้นอีกฝั่งหนึ่งก็ เริ่มโตอยู่ นี่จ้ะเนี่ยฝั่งเนี่ย เนี่ยเริ่มโตอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็เอาเพิ่นไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะดูแลกันไป ผักชีก็เป็นดอกหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นต้นของแครอทสี ส้มจ้ะที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นปลูกไว้เนาะ เพิ่นก็เอา เมล็ดหยอดๆไว้จ้ะเพื่อนๆหยอดๆไว้ถ้าเพิ่นถี่กันไปก็เห็นเลามาลกออก แต่ละต้นสองต้นให้ให้ต้นข้างไอ้ ที่เราเลือกไว้น่ะจ้ะให้เพิ่นโตเนี่ยเพิ่นก็เริ่มจะเป็น ดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะได้เห็นเมล็ดพันธุ์บ่จ้ะ แครอทสีส้มจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่เนาะ เก็บไปกินหลายเทื่ออยู่เอาไปเฮ็ดไอ้หัวน้อยๆเพิ่นเอาไปเฮ็ดผักดองจ้ะ มาเดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆมาเก็บเอาถั่วลันเตาหน่วยตรงๆ จะเด็ดแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้กรรไกรตัดก็ได้จ้ะเพื่อนๆใช้กรรไกรตัดก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะเจ็บมือ เดี๋ยวหน่วยใดที่พอเอามือเด็ดได้สุก็จะเอามือเด็ดจ้ะ ถ้าเพิ่นอันนี้แข็งเกินไป หรืออันนี้เกินไปสุก็จะเอากรรไกรตัดเอาจ้ะเพื่อนๆ เป็นถั่วลันเตาสีแดงจ้ะเนี่ย เราหักเอาแบบนี้เลยจ้ะนี่ เด็ดปุ๊บ เพิ่นจะมีขั้วของเพิ่นอยู่จ้ะ บางเทื่อเพิ่นก็แข็งจ้ะเพื่อนๆเด็ดบ่ได้ก็มีค่ะเด็ดแบบนี้ก็ได้จ้ะ เนี่ย หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆมาเด้อมาซอยสุเด็ด เอามาเก็บเอาถั่วลันเตานี่จ้ะเทิงสีเขียวสีแดงจ้ะเอาหน่วยที่เพิ่นตรงๆเนาะจ้ะเนาะเนี่ยเก็บผักไปนำคิดเมนูไปพร้อมจ้ะทุกครั้งเก็บไปสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเฮ็ดได้หลายอย่างเลยจ้ะเมล็ดของไอ้ถั่วลันเตานี่สีสีเขียวๆนี่จ้ะถ้าเรากินบ่ทันก็เอาเอาไปปอกปอกเอาในของเพิ่นนี่จ้ะเอาไปล้างให้สะเด็ดน้ำแล้วก็แช่แข็งไว้กินได้อีกต่อเนื่องเลยจ้ะเพื่อนๆเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้าเพื่อนๆเก็บถั่วลันเตาเพลินๆเลย อากาศก็ดีอยู่จ้ามื้อนี้ลมบ่ค่อยแรงปานใดจ้ะที่บังหน้าสุอยู่นี่ก็จะเป็นต้นของหน่อไม้ฝรั่งจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เก็บเพลินๆเลย เก็บผักไปนำคิดเมนูไปพร้อมจ้ะเฮ็ดหยังกินดีถั่วลันเตาเมล็ดเพิ่นก็แซ่บๆจ้ะเพื่อนๆแซ่บอยู่แล้วก็เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูนำจ้ะที่ง่ายๆเลยสำหรับสุนี่ก็จะไปปอกเปลือกเอาเมล็ดเพิ่นออกล้างน้ำจักหน่อยเอาไปลวกๆหรือต้มให้สุกไปกินเป็นสลัดก็ได้จ้ะเพื่อนๆราดน้ำสลัดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะจ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นลักษณะของถั่วลันเตา เดี๋ยวสุจะแกะข้างในให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพิ่นจะเป็นลักษณะหน่วยอยู่แบบนี้เนาะนี่จ้ะนี่คือหน่วยที่ว่าเพิ่น แก่สำหรับที่เราจะเก็บมากินได้แล้วนะจ้ะหน่วยตรงๆนี่เนาะ เดี๋ยวสุจะแกะข้างในให้เบิ่งจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพิ่นจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ เราก็แกะเอากรรไกรก็ได้ ถ้าเจ็บ เจ็บมือก็เอากรรไกรตัดก็ได้จ้ะหรือจะเอามือเราเนี่ย เอาลอกออกแบบนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยเวลาสุเอาไปไปลอกเอาเมล็ดเพิ่นสุก็จะเฮ็ดแบบนี้จ้ะ ลอกเอาแบบนี้แล้วก็แกะออกข้างๆจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ข้างในเพิ่นก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้จ้ะเมล็ดเพิ่นเนาะนี่ก็คือที่ว่าเพิ่น สมบูรณ์หน่วยที่ว่าเพิ่นสมบูรณ์ที่สุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง สี่ หก ประมาณหกเจ็ดเมล็ดในหนึ่งฝักนะจ๊ะเพื่อนๆในหนึ่งหน่วยนี่เนาะ สองอันนี้สอง สี่ หก มีหกเมล็ดจ้ะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ถือว่าเพิ่นน่าจะสมบูรณ์ที่สุดจ้ะหน่วยนี้เนาะนี่จ้าข้างในเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะ ส่วนถั่วลันเตาสีเขียวนะจ๊ะเนี่ย อันนี้จะเป็นสีเขียวนะจ๊ะเนาะเพิ่นจะต่างกันแค่เปลือกข้างนอก สีเอสีเปลือกข้างนอกซื่อๆจ้ะข้างใน เมล็ดของเพิ่นก็คือกันจ้ะ จนแยกบ่ออกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพิ่นจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ หก หกเม็ดคือกันสอง สี่ หกอืมนี่จ้ะลักษณะ อันนี้ก็คือว่า พอกินเต็มที่แล้วจ้ะเพื่อนๆถ้าเราปล่อยไว้ไปกว่านี้ก็คือปล่อยให้ เพิ่นแก่จนเป็นเมล็ดพันธุ์เลย ช่วงนี้กำลังพอดีกินนะจ๊ะ เนาะทั้งสองชนิดเนาะ ทั้งสีแดงสีเขียวนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้าถั่วลันเตาเมล็ดข้างในของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้า นี่จ้ะ จ้ะเวลาเก็บเพื่อนๆจะใส่กรรไกรก็ได้จ้ะ กรรไกรนี่ตัดตามขั้วเพิ่นเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เอาขั้วเพิ่นติดไปนำจ้ะ เพิ่นจะได้อยู่โดนๆเนาะห่าเทื่อเราบ่มีเวลามาแกะเปลือกเพิ่นออกนี่จ้ะ หรือจะเอาไปฝากหมู่ก็เอาเอาขั้วเพิ่นติดไปนำจะได้อยู่โดนๆนะจ๊ะเพื่อนๆจะเอามือเด็ดก็ได้จ้ะเด็ดตรงขั้วขั้วกลีบกลีบหน่วยเพิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพิ่นแข็งเกินไปเราเอากรรไกรก็ได้เดี๋ยวเจ็บมือเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ หักเอาแบบนี้นี่ บางขั้วก็ขาด บางขั้วก็บ่ขาดให้ก็มีจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เก็บเพลินๆเลยถั่วลันเตาจ้ากำลังพอกินจ้ะเพื่อนๆเอาไปหุงกินกับข้าวสวยเนี่ยก็แซ่บจ้ะ หุงผสมข้าว จ้ะถั่วลันเตาเพิ่นก็ปลูกบ่ยากดอกจ้ะแต่ว่าต้องคอยระวังลมแหน่จั่งจั่งปีนี้จ้ะลมพัดไปเกือบแผงหนึ่งเลยไอ้แปลงหนึ่งพอดีนะจ้ะแล้วก็ช่วงลมแรงอากาศกำลังเปลี่ยนนี่ต้องมาคอยเบิ่งไม้ค้ำให้เพิ่นจ้ะบางเทื่อก็ยกแปลงไปเลยจั่งแปลงข้างๆนี่จ้ะจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็เก็บถั่วลันเตาได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะสวนบ้านย่านี่จ้ะก็จะได้ประมาณนี้ โอ้เก็บจนเมื่อยอยู่จ้ะเพื่อนๆถ้าบ่เก็บนี่นกเพิ่นสิมาอันนี้ก่อนเนาะเราต้องเก็บก่อนจ้ะจะหน่วยใดที่ว่าเพิ่นทันได้ตรงนะจ้ะเพื่อนๆก็จะเอาติดต้นไว้ก่อนเนาะหน่วยใดที่เพิ่นออกเหลืองๆเป็นทรงตาแห้งเราก็จะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะหรือถ้ามาบ่ทันก็นกเพิ่นอาจจะมาซิมก่อนก็ได้จ้ะบ่เป็นหยังเรายังมีสวนน้อยเหลืออยู่จ้ะเนี่ยก็จะเก็บได้ประมาณนี้เทิงสีเขียวสีแดงจ้าถั่วลันเตาจ้ะภูมิใจอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าปีนี้จะบ่ค่อยได้ผลผลิตปานใดจ้ะนี่จ้ะเนี่ยเป็นของฝากหมู่ก็ได้ ถ้ากินบ่ทันนะจ้ะหรือถ้านี่ก็สุก็จะไปแกะเอาเมล็ดเพิ่นเนาะเอาไปล้างให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่ในแพ็คถุงแพ็คใส่แช่ช่องฟรีซไว้จ้ะจ้ะหลังจากที่เก็บถั่วลันเตาแล้วจ้ะเพื่อนๆแปลงข้างๆกันเนี่ยเดี๋ยวเด้อเนี่ยถั่วลันเตาอยู่นี่แปลงข้างๆตรงนี้จะเป็นหัวมันฝรั่งนะจ๊ะที่ปลูกไว้ช่วงอากาศหนาวๆเนาะเนี่ยถ้าต้นเพิ่นเหี่ยวๆแบบนี้ก็เก็บมันฝรั่งได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาพลั่วมาไอ้ขุดให้จ้ะเพื่อนๆเนาะเก็บเอาหัวมันฝรั่งจ้ะอันนี้จะเป็นเพื่อนสุก็บ่ค่อยรู้สายพันธุ์ของเพิ่นดอกจ้ะมันฝรั่งรู้แต่ว่าเป็นมันฝรั่งเอเพิ่นก็จะมีสีเปลือกที่ต่างกันนะจ๊ะเนาะแต่ละแต่ละสายพันธุ์นี่จ้ะเพิ่นก็มีหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของหอมแดงจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาเพื่อนๆมาเก็บอยู่จ้ะนี่จะเพื่อนๆให้ผู้ใหญ่บ้านเลาขุดให้จ้ะเพื่อนๆเนาะมันฝรั่งเนี่ยแปลงน้อยๆตรงนี้แหละจ้ะเนี่ยข้างนอกเพิ่นน่ะลักษณะของมันฝรั่งเพิ่นจะเป็นเปลือกเพิ่นจะเป็นสีแดงๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะแดงๆม่วงๆเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเลาอันนี้ให้จักหน่อยก่อนจ้ะ จ้านี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้หัวมัน ก็จะบ่ค่อยโตปานใดแต่ว่าก็ได้กินอยู่จ้า เนาะเพราะว่าถึงฤดูเราต้องเราต้องเก็บเกี่ยวเพิ่นแล้วจ้ะเพื่อนๆ ถ้าไว้อันนี้ก่อนนี่ย้านเพิ่นจะ ฝนตกบ่อยนำจ้ะเดี๋ยวย้านเพิ่นหัวเพิ่นเน่าเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ มันฝรั่งจ้า ปลูกไว้ช่วงอากาศเย็นๆนี่จ้ะเพื่อนๆมันฝรั่งนี่
おー、すごい。ああ。
ผู้ใหญ่บ้านเลาก็จะปลูก
へへへ、すごい、すごい。
本当はもっと大きくなるんだろうけどな。
กิน ตลอดปีนะจ้ะเดี๋ยวหมด หมดงวดนี้เลาก็ ไอ้นี่ใหม่
うわ、すごい。
ปลูกใหม่จั่งซี้น่ะจ้ะ นี่เนาะอันนี้จะเป็นเปลือกสีแดง งวดที่แล้วเราเราเก็บไปจะเป็นเปลือกออกสีเหลืองๆเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ
うん。
สุก็บ่ค่อยรู้สายพันธุ์เพิ่นจ้ะเพื่อนๆ ให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
すごいすごい。
ค่อยๆเก็บขึ้นมาให้จ้ะเนาะ โอ้หัวกะเนี่ย พอได้ชื่นใจอยู่จ้ะเพื่อนๆเนาะหัวบ่ค่อยใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ พอได้เก็บกินอยู่นี่จ้ะเพื่อนๆก็ได้จ้ะประมาณนี้เนาะ
いいよ、後でやってくるから。
มันฝรั่ง ก็น่าภูมิใจอยู่จ้ะเพื่อนๆเราปลูกหัวเดียวเนี่ย เราก็ได้กินนี่จ้ะประมาณนี้อาจจะบ่หลายแต่ว่า ก็งอกเงยขึ้นมาให้เราได้กินต่อเนื่องอยู่จ้ะเนาะ ถ้าหัวใดที่เพิ่นอันนี้ก็จะเอาไว้ ปลูก งวดต่อไปนะจ้ะเพื่อนๆให้เพิ่นเกิดหน่อตาเนาะ นี่จ้ะ สุก็จะเลือกหัวที่เพิ่นพอจะ เอามาขยายพันธุ์ปลูกต่อได้นะจ้ะ เดี๋ยวสุจะไปเลือกที่บ้าน บ่ล้างเนาะจ้ะเพื่อนๆมันฝรั่งที่เราเก็บใหม่ๆเนี่ยจะบ่ล้างจ้ะ จะปล่อยให้เพิ่น เอาไปสุก็จะเอาไปวางไว้ระเบียงหลังบ้านจ้ะ ปล่อยให้ดินที่ติดกับเพิ่นเนี่ยเพิ่นแห้งหลุดไปเองนะจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะเพื่อนๆปัดปัดดินออกเนาะ บ่ต้องล้างจ้ะถ้าล้างเพิ่นจะเสียเร็วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเพิ่น ไปไว้ที่ระเบียงหลังบ้านให้ดินเพิ่นแห้งหลุดออกไปเอง นี่จ้ะ เราก็จะได้นี่แล้ว หัวมันฝรั่งนี่ก็เอาไป ต้มให้สุก ปอกเปลือกออกแล้วก็ เอามาบดๆกินเป็นสลัด กับผักสลัดอย่างอื่นก็แซ่บจ้ะ จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พามาเก็บ ถั่วลันเตาสีเขียวสีแดงแล้วก็มันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะก็ได้ประมาณนี้แล้วต้นเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆบ่ได้ถิ้มจ้ะ เอาไปตัดตัด ฝังไว้ในดินให้เพิ่นย่อยสลายเป็นปุ๋ยต่อไปนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ จ้าผลผลิตก็จะได้ประมาณนี้จ้ะมื้อนี้ จ้าเพื่อนๆเห็นผลผลิตแบบนี้แล้วชื่นใจเนาะจ้ะเนาะ มีแรงปลูกต่อจ้า สำหรับผู้ใดที่เพิ่นกำลังหัดปลูกผักก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ นี่จากข้างในของมันฝรั่งเพิ่นจะเป็นสีนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ออกสีเหลืองๆนะจ้ะ จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ